มานี่มานี่ เหมียวเอ้ย ยายสิ เผาไฟ <laughs> ยาย เผาไฟยามมื้อเช้า เพื่อนค่ะ ทั้งบ้านเพื่อนเพื่อนเป็นจั่งไหนแน่ เผาไฟยามมื้อเช้าจ้า ผิงไฟผิงไฟ ผิงไฟอากาศสบายสบาย ทงไฮ่ทงนาเนาะค่ะเพื่อนๆ ทงไฮ่ทงนาต้นไม้ต้นไหล เฮ็ดไป พอได้ให้สิงสารสัตว์อบอุ่น หมากยานางก็มีหมากแม่พี่น้อง ยานางก็มีหมาก ยานางก็มีหมากคือกันเนาะ ต้นใบยานาง เผาไฟหอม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  หอมหอมให้เกิดเชื้อเพลิง เกิดแล้วมัน อากาศหนาวเย็น อากาศหนาวเย็นจ้า